ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปตะลุยผาขี่ควายนะครับนี่ตามไปเลยครับมา ไป ผาขี่ควาย
ตาเล็กมานะ โอ้โห ว่าไงตรงมันเนอะ เวลาลงก็ตกว่าจะมาเมาแล้ว อ๋อผมโง่
อี อี หนาวไหมคะ ไม่หนาวด้วย มาครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่แนวป่านะครับนี่ เรากำลังเข้าสู่แนวป่า อ้าวเป็นไง ร่มรื่นไหมครับ ป่าตรงนี้จะเป็นป่าเต็งรังนะครับ อ่าป่าเต็งรัง อากาศเย็นๆอยู่ครับ มา ตามมาเลยครับ ไป มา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 เห็นไหม เหนื่อยไหมครับ หายใจแทบไม่ทัน โอ้ เหนื่อยครับ ต้องค่อยๆเดินไปพักไปเดินไปพักไป เดินรวดเดียวไม่ไหว มา เห็ดรวมเห็ดนาเศร้า อ้าว กำลังจะขึ้นสู่เขายอดที่สองนะครับ
มันยังไม่ขึ้นทางกันเลยน้อยใจมาบ่
เนี่ย ยังบ่ขึ้นทางเลยบ่ครับ
เออ
เฮ้ยใจเย็นๆครับ
เนี่ยล้านมาจากกรุงเทพพาล้านมาปีที่แล้วนะ มันเป็นพื้นแดงเบิดมันแพ้อากาศนะเฮ้ย
มันไม่เคยวะครับ
มันบ่เคย
อ่า
คนกรุงเทพ แล้วยายหาไปพบไปได้หาพบไปได้ก็
นี่ครับมาเจอ มาขึ้นมาครับขึ้นมา ป่าตอนนี้เป็นป่าโล่งๆอยู่นะครับ
นี่นี่อีบอนนะ
มาครับ ตอนนี้มาถึงป่าไผ่แล้วครับ เฮ้ย มา อากาศเริ่มเย็นนะครับเพราะว่าหลายคนบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว นี่ เบื่อบรรยากาศในเมือง ก็ดูบรรยากาศบ้านๆของเราได้นะครับ <laughs> เนี่ย ดอกไม้ป่า เขาเรียกว่าดอกสามขา ครับภาษาท้องถิ่นเรียกว่าดอกสามขาแต่ภาษากลางผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่รู้จักครับ เนี่ย ไปเดินทางกันต่อเลยครับ จอมปลวกเก่าครับจอมปลวกเก่า นึกว่าอิฐมอญที่เมืองโบราณ ไม่ไหวเลยครับ เหนื่อยมาก ขอพักก่อน มาครับ เรากำลังจะขึ้นสู่ยอดเขายอดที่สองนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับทะเมินใหญ่เลยพร้อม ก็ <laughs> มาผู้บ่าวมามาถ่ายรูปด้วยกัน นะ <laughs> ไม่มาอายครับอายกล้อง ว้าวมา ระวังระวังระวังลื่น เอาหันไปยิ้มให้คุณโน่นหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม โอเค ไปมา เอา พักก่อน <laughs> พักก่อน <laughs> เหนื่อยมาก อ๋ออย่าไถอย่าไถเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ถือบังไฟไปด้วยครับ <laughs> นี่บังไฟครับบังไฟ
ถึงพูดสี่โมงพอดี
<laughs> นี่ครับธงของเราที่จะเอาขึ้นไปปัก อ้าว
เขาบูฮูว่าถงถึงหน่วยแล้ว
อ้าว เป็นธงที่ทอเองนะครับอ่าขึ้นไปปักเป็นประเพณีทุกปี <laughs> เบยบอครับ
เมยครับ
<laughs> ไป ธงของเรา นี่ อ้าว เดินเลาะไปครับ มา มาถึงช่วงวัดใจแล้วครับ ลงแม่น้ำแม่น้ำแห้งหมดแล้ว ถ้าเป็นหน้าฝนจะมีน้ำไหลอยู่ เห็นไหมเห็นไหมเป็นเหวลึกเลยครับ ไป ไปต่อกัน มาขึ้นลานวัดใจ
ครับ
คุณค่ะ
อุ้มไม่ได้หลวงพี่
เจอปั้นไหม
เช้าแล้ว
เขาปั้นมายัง ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันธรรมชาติ หินเป็นชั้นๆเลย เหมือนรถไฟจริงๆ ลุย เหนื่อยไม่มีแรงเล่นเลยครับ
เหนื่อย มันไม่มีอะไรทำอ่ะ ใช่เหรอ ไปได้ก็ยังไม่ได้จับหางบัตรนะลูก ขอบคุณค่ะ เจอกันครับ
ครับ
เจอกันครับ ไม่เป็นไรครับ บอกว่าเอาธงขึ้นก่อน เจอพีไหมนะลูก
อืม ยังมีแขนข้างเดียวตบได้เหรอ
คู่อริกัน
ก็บอกบอกว่าโป้ชนะไง
ป้องแพ้
สภาพ
ป้องแพ้ป้องร้องไห้ใหญ่เลย
เล่นชนะลูกกลม
เตะทุกคนไม่เข้าด้วยไง
และและตอนนี้เราก็มาถึงสันเขาแล้วนะครับ อ่า เดินสบายแล้วครับ ไม่ได้ขึ้นเขาแล้ว มา เฮ้ย อ่ะ ครับนี่ก็คือต้นสาบเสือนะครับอ่าเห็นใบไหมครับต้นสาบเสือ เวลาอยู่ในป่าถ้ามีบาดแผลมีอะไรขึ้นนะครับเราจะเอาใบเนี่ยครับขยี้ครับ ขยี้ขยี้ เสร็จแล้วก็เอาไปพอกแผลนะครับอ่าคนโบราณบอกว่ามันจะฆ่าเชื้อได้นะครับ นี่เป็นความเชื่อของคนโบราณ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ตอนเป็นเด็กอะเวลามีแผล อยู่ป่านะครับไม่มีแอลกอฮอล์ก็จะใช้ใบสาบเสือนะครับใส่โปะแผลไว้ โอเคครับไป มาเดินไปกันต่อครับ ตอนนี้เราเดินไปตามสันเขาแล้วนะครับสันเขาคืออะไรสันเขาก็คือ บริเวณที่สูงที่สุดของภูเขานะครับ อ่าเป็นแนวยาวไป เนี่ยเดินสบายๆครับป่าตรงนี้เป็นป่าเบญจพรรณแล้วนะครับ มาครับ เดินสบายๆ แต่ก็แอบมีเหนื่อยเหมือนกันเกือบจะถึงนะครับเดี๋ยวถ้าถึงยอดเขาปุ๊บ เราจะส่องไปดูข้างล่างกันครับนะเราจะเห็นบรรยากาศทุ่งนาเห็นอะไร สวยๆ ตามมาเลยครับ อืม เนี่ยใบสาบเสือแต่ตอนเป็นเด็กนะครับผมเอามาเล่นแบบนี้ครับนี่นี่ เอ๊ <laughs> อ้าว เรามาเจอต้นกระบกนะครับ อ่า เนี่ยครับลูกกระบกเห็นไหมครับ ลูกกระบก ผมจะเก็บยังไงเนี่ย ครับ นี่คือลูกกระบกนะครับ อ่าส่วนนี้คือต้นของเขานะครับเนี่ยต้นต้นกระบอกอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับต้นนี้นะครับไม่ใช่ต้นเล็กต้นโตๆครับ ตอนเป็นเด็กก็ชอบผ่ากินข้างในเขานะครับอร่อยครับ ไป ขึ้นมาข้างบนนี่อากาศเย็นนะครับเย็นสบาย ทีนี้ก็จะลงสันเขาไปสู่จะงอยเขานะครับบริเวณที่ปักธงจะเป็นจะงอยเขาครับมา ว้าว นี่ครับ รูตุนครับ รูตุน รู้จักตัวตุนไหมครับ อันนี้คือรูตุนนะครับ แต่เราไม่ได้ขุดเขานะครับ โอ้โห ในป่าที่อุดมสมบูรณ์จริงๆครับ มา ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปสู่ จะงอยสันเขานะครับ มา ไปหาที่พักกัน นี่ขึ้นมาบนเขา เรามีปิ้งไก่ในตำนานครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยปิ้งไก่ในตำนาน ปิ้งกันอยู่บนเขาเลยครับ
กินเหล้าตามกันอยู่บ้านอีลังนะ
นี่ นี่
อยู่บ้านอีลัง
เห็นไหมครับ บนเขา หลามไก่หลามไก่
ไก่ค่ะหลามไก่
หลามไก่เนี่ย อืม
ง่ายกินละบาท
<laughs> หมดยังหมดยัง เอาเอา เอาหลุดไปแล้ว <laughs> เออมาแล้วมาแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหมหลามไก่
โอ้
โอ้
เป็นกินได้แล้ว
แต่ลงเจ้า โยนกระบังทิ้งให้
น้ำคืนนึงก็ได้มีแต่ตอน
<laughs> เอาตอกตอกครับตอก
จะเทหมดเทมันไล่วงเทไล่จาน
<laughs> หลามไก่หลามไก่
หัวโจ๊กเราหัวโจ๊กเรา อาจารย์วัดน้ำตาครับอาจารย์วัดน้ำตา วัดน้ำตาส่งเข้าประกวด
นี่เป็นภารกิจ เป็นภารกิจสุดท้ายนะครับ ก็คือการปักธงนะครับ ปักธงปักธง อ้าวตอนนี้พร้อมที่จะปักธงแล้วครับ <coughs> เอาพร้อมครับ เรามาดูตอนปักธงกัน เอา ความสามัคคีของคนบ้านพร้าวเราครับ ยอดเลยครับ จะมีเสียงประทัด จุดอยู่รอบข้างนะครับ สำเร็จแล้วภารกิจของเราเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ หลุมที่เราปักธงนะครับ นี่ เงยขึ้นมา มาพร้อมจุดแล้วครับ มาบั้งไฟของเรา สองสาม